สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่พี่น้องน้องทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนทานข้าวเสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้มันกี่ทุ่มแล้วคะ
แล้วพงจะให้โบทำยังไง
สามทุ่ม
จะให้โบกอดพง
สามทุ่มนะคะถ้าเปิดเบาเสียงทีวีให้จี้หน่อยค่ะ
จูบพง ทำทุกอย่างเหมือนเดิม ทั้งที่มันไม่เหมือนเดิมแล้วเหรอ
ก็สามทุ่มค่ะ ทานข้าวอิ่มอืดมาก อืดจริงๆ อืดสุดๆ กินข้าวหมดหม้อกันสองคนน่ะ กินไปได้ยังไง ก็จี้ออกมาขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่กดเข้ามาคอมเมนต์กับจี้แล้วก็กด อ่าไลค์กดติดตามให้จี้แล้วก็กดดูคลิปให้จี้ จี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ อันนี้จี้ทุกคนรอคอยใช่ป่ะมันคืออะไร มันเป็นวันนั้นจี้ไปเมกะบางนามา จี้ไป ซื้อรางวัลให้ตัวเอง
ยอก๊อป
เป็นของขวัญวันเกิดเนาะ เป็นวันของวันเกิดของจี้แต่จี้ก็เลยแบบว่า เอ้ย ลืมว่าตัวเองซื้อมา แล้ววันนั้นจี้ตั้งไว้ข้างหลังบ้านอ่ะข้างหลังข้างหลังเวลาทำคลิปใช่ป่ะ แล้วทีนี้มีน้องคนหนึ่งถามมาว่ามันคืออะไรถุงเปล่าหรือเปล่าไม่ค่ะ มันเป็นถุงที่จี้ซื้อของมาเนาะจี้ซื้อน้ำหอมให้ตัวเอง เพราะว่าขวดเก่าของจี้มันหมด แล้วจี้ไม่ได้เอากลับมาไม่ได้เอามาจากอังกฤษเนาะ
ก๊อปเกรดเอ
เอ่อ มันเหลืออยู่นิดนึง ก็จี้ก็เลยซื้อให้ตัวเองอ่า
ก๊อป
อันนี้อยู่ที่หกพันหกร้อยบาทนะคะ ขวดนี้
จับ
เนี่ย หกพันหกร้อยบาทให้ดูใกล้ๆนะคะ เห็นไหมอ่ะ กล้องไม่โฟกัสอ่ะ หกพันหกร้อยบาท อันนี้อ่า ที่ชอบใช้อ่ะฉีดนิดเดียวมันก็กลิ่นมันก็สุดยอดแล้วค่ะ อันนี้มันหนึ่งร้อย มิลลิลิตร เนาะ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ถ้าจี้ตอนนั้นจี้ซื้อสนามบินไม่มีภาษีนะเท่าที่จี้จำได้นะ ที่นี่มันก็ต้องมีบวกภาษีเพิ่มเนาะ ก็ได้มาขนาดนี้ก็ขวดนี้ก็ใช้ได้ประมาณอีกตั้งหลายเดือนนะคะ เพราะว่า มันก็มันฉีดนิดเดียวมันก็ติดแล้ว มันก็ติดแบบคือมันมันมันทนอะค่ะ มันเสียครั้งเดียวมันก็ทนแต่จี้ชอบใช้ตัวนี้ ก็เรื่องไม่มีเรื่องน้ำหอมอะไรหรอกวันนี้จี้แค่ออกมาขอบคุณแล้วก็จะออกมากินทุเรียนให้ดู อันนี้เป็นน้ำแดง แล้วก็เป็นมะม่วงสุกนะคะ อันนี้เป็นมะม่วงสุก อืมหวานมาก ไม่มีข้าวเหนียวมะม่วงเหรอ ที่กลับมาไทยรอบนี้คือ หกเดือนเต็มๆเนี่ย น้ำหนักเพิ่ม เสื้อผ้าที่ที่เอามาจากอังกฤษใส่ไม่ได้เลยค่ะ มาอยู่บ้านเรากับข้าวถูกปาก กับข้าวอร่อย เดี๋ยวจี้ก็ทำปากแล้วจี้ก็ต้องอดกินแล้วค่ะจริงๆจี้ต้องทำปากพรุ่งนี้นะคะวันที่วันที่ห้าน่ะ แล้วคุณหมอก็ส่งข้อความมา อ่ เลื่อนเลื่อนเพราะว่าคุณหมอยังเขาเรียกว่ายังไม่ว่างอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าแกเพิ่งบินมาจากเอ่อ แกรู้สึกว่าแกไปลอนดอนกลับมา แล้วแกบอกว่าขอกักตัวดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยเออเพื่อความปลอดภัยของเราแล้วก็นี่ไปก่อนเนาะ ที่ซื้อมาเม็ดเดียวนะคะ พ่อค้าเขาก็แบ่งขายนะคะ เขาใจดีมากเขาแบ่งขายถ้าซื้อมาลูกหนึ่ง ที่กินคนเดียวไม่ได้
คนละครึ่งไม่ใช่เหรอ
อืมหุย อันนี้หวานมาก ที่จี้ซื้อมาจะเป็นแป้งหมดเลยนะคะ เป็นแป้งแล้วก็จืด
ก็ใส่น้ำเชื่อม
ขาวจั๊วะ อันนี้
อยากกินด้วยอ่ะ
อันนี้สีเหลือง ดูสิ ฉ่ำไม่ฉ่ำมาดูเอาอืม อืม สุดๆเม็ดนี้ร้อยห้าสิบบาทค่ะ เม็ดเดียว อืม ที่ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านมากเลยนะคะ ที่กดคอมเมนต์มาด้วยกัน มาคุยเล่นกัน แลกประสบการณ์ซึ่งกันและกันเนาะ อันไหนที่จิ๊บไม่ ทำให้ถูกใจใครๆหลายคนจิ๊บก็ขอโทษด้วยนะคะขอโทษจริงๆแล้วก็ที่ขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ คอมเมนต์มาเล่นด้วยกัน อืม ทุเรียนที่อังกฤษแพงแพง ลูกหนึ่งแพงมากเขาขายเป็นกิโลกิโลละสิบสามปอนด์นู่น กิโลละสิบสามปอนด์ร้านจีนนะคะ บางมันก็มีแช่แข็งก็มีค่ะ ลูกสดเขาส่งเป็นลังสีขาวเป็นกล่องโฟมอะ กล่องโฟมสีขาว ถ้าที่อ่าตอนนั้นที่ซื้อ สี่ลูกหนึ่งร้อยยี่สิบหกปอนด์นะตอนนั้นอะ อืมหวานมากทุกคน คุณชายเขากินไม่ได้นะคะ เพราะว่า เขาซัดช้างไปสองขวด แล้วเขาก็กินไม่ได้ อืม กินไปเถอะค่ะอ้วนยังไงก็อ้วนไปเถอะค่ะ <laughs> จิ๊ก็ห่วงอ้วนนะจิ๊เคยหนักร้อยยี่สิบโลนะคะ ร้อยยี่สิบโลเคยหนัก แล้วที่มาลดได้ตอนอยู่อังกฤษ ลดได้รอบสอง อยู่ที่หกสิบสี่ แล้วจิ๊กลับมา มากลับมาเมืองไทยจิ๊กักตัวหลังจากกักตัวอยู่ที่เจ็ดสิบ ขึ้นแล้วพอจิ๊มาตอนนี้ณปัจจุบันอะจิ๊ไปชั่งน้ำหนักดูอะ จิ๊เจ็ดสิบแปดอะ ทุกคนเจ็ดสิบแปด อืม แต่จิ๊โชคดีนิดนึงจิ๊ได้สูง อืม อร่อย อืม พรุ่งนี้ว่า จะผัดกะเพราสปาเกตตี้ ใส่พริกไทยอ่อน ใส่ใบโหระพาใส่ใบกะเพรา เป็นผัดกะเพราเนื้อนะ อืม ที่เป็นคนไม่ชอบดูดอะไรข้างๆของทุเรียนเนาะ นานแล้วเจ็ดนาทีแล้วไปดีกว่า อืม ผู้ใหญ่อยู่นะ ทุเรียนช่วงนี้แพงค่ะ เพราะว่า หน้าทุเรียนตอนไหนจี้ไม่รู้นะ ผลไม้ไทยที่จี้ชอบกินคือทุเรียน กับอ่า ส้มโอ เรากินคนเดียวไม่ได้ อันนี้เดี๋ยวจี้จะห่อฟิล์มไว้แล้วก็จะเข้าไอ้ตู้เย็นเก็บไว้ให้คุณชายกินค่ะ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เรากินคนเดียวไม่ได้
เอาให้หมดเอาให้หมดไม่เอา
อืม คุณไม่ทานใช่ไหมคะเนี่ย
ไม่เอาไม่เอา
ทำไมอะ
มันพรุ่งนี้มันก็เละแล้ว ไม่วันนี้แล้ว
ครึ่งหนึ่งก็ยังดี
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
อืม
กินบ่อยแล้วทุเรียน
เขาไม่กิน เดี๋ยวพี่กินเองค่ะ ถ้าลูกไม่กินเดี๋ยวแม่กินเองนะ ลูกไม่กินใช่ไหม
แม่ ให้แม่กินแล้วแม่มากอดลูกด้วยนะตอนกลางคืนนะ
<laughs>
แลกกัน อ้าวเขินเงียบเลย พูดไม่ออกเลย
เดี๋ยวแม่กินเองนะลูก
อย่าลืมมากอดแม่ด้วยนะหายใจเป็นกลิ่นทุเรียนกันเลยก็ได้นะ
<laughs>
เมาทูเมานะแม่ ลูกชอบกินทุเรียนมากดมจากลมหายใจเข้ามาหอมฟุดฟัดฟุดฟ้า แต่แปรงฟันหน่อยก็ดีนะแม่ มันจะเข้าไปตามร่องฟันนะ
อืม ถ้างั้นลูกก็นอนเถอะค่ะ อืม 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 หวานมาก ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ไปแล้วค่ะ เจอกันพรุ่งนี้นะคะ หรือเจอกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ